ฝันครับฝันฝันไม่ว่าฝันอะไรนะครับมีฝันอีกัว ฝันไซรัป ฝันอ่า brown sugar white sugar ฝัน bamboo can มันคือความฝันทั้งหมดนะ ฝันฝันฝันหวานนะครับผมฝันหวานนั่นเองนะครับผมก็อยากจะบอกว่าฝันหวานเป็นยังไงครับผมก็คือเนี่ยอย่างเช่นว่าเราฝันว่าอยากจะได้เอ่อ แอล สี่สิบเจ็ด สักคันหนึ่ง คุณรู้ไหมว่ามันราคาเท่าไหร่ครับผม มันแพงมากสำหรับ สำหรับเอ่อชาวนาหรือชาวสวนนะครับผมก็เนาะ มันแพงมันแพงยังไงล่ะครับผมก็เนาะราคาค่าตัวมันก็อยู่ประมาณถ้าวางดาวเบ็ดเสร็จแล้วอะ ส่งเบ็ดเสร็จอาจจะล้านล้านต้นๆประมาณล้านล้านก็อีกแปดแปดหมื่นประมาณเนี้ยล้านล้านก็อีกแสนหนึ่งตัว แอล สี่สิบเจ็ด คันนี้ครับผมก็เอามาจอดไว้ฝั่งนี้ของ เอ่อคุณแม่นะครับผมก็นี่เป็นบ้านบ้านน้องชายนะครับพามา ดู อดีตของตัวเอง กับความฝันหวาน ครับอันนี้ก็กำลังก่อสร้างอยู่นะครับผมน้องชายเป็นช่างช่างเหล็ก ก็นี่ครับ ก็มีความสามารถด้าน ช่างอื่นๆด้วยช่างปูนช่าง ช่างไม้ด้วยนะกระมังก็เนาะพามาดูว่าฝันหวานเป็นยังไงนี่ก็ความฝันตั้งแต่วัยเด็กครับผมก็คือใช้มาตั้งแต่เด็กของคุณพ่อเป็นรุ่น อาร์ เอ็กซ์ แซด นะครับผม อาร์ เอ็กซ์ แซด ก็คันนี้ใช้ทำมาหากินใช้ขายของตามตลาดนัดสมัยก่อนเอ่อที่มี ไม่มีโรงหนังเนาะมีหนังกลางแปลงอะเนาะใช้หนังกลางแปลงตัวนี้จะน่าจะสามสิบ สามสิบห้าปีมั้งสามสิบห้าปีเนาะคันนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ แซด สีแดงสีเดิมนะครับผมคันนี้สีเดิมพ่อไม่ใช้แล้วล่ะพ่อไปใช้เวฟแทนตัวนี้ ก็ เนาะ ก็เคยยืมพ่อไปใช้อยู่ใช้เข้าเมืองบุรีรัมย์สมัยก่อนแหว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 นยุคที่อ่า ที แซด อาร์ ยังไม่ออกมาอันนี้ตัวนี้ออกหลังคอนคอร์ดนะครับผม ก็ ความฝันวัยเด็กก็นี่แหละ กว่าจะได้มาแต่ละคันก็ไม่ใช่ถูกๆในสมัยก่อนเงินมันค่อนข้างมีค่า ตัวนี้เป็น Nova อาร์ เอส Super นะครับโช้คเดี่ยวก็ ใช้มาเคยยืม พี่สาวไปแล้วก็พี่สาวเอาไปตลาดทุกวันไงก็เลยนั่นแหละโดน สวดซะหนึ่งยกตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วไม่มีคุณค่าแต่มันมีคุณค่าทางจิตใจก็พากันเก็บไว้หมดเลยเนาะ ก็ ต่อไปครับผมเป็นฝันหวานอีกตัวหนึ่งนี่เป็นโอ่งลายมังกรไม่ใช่โอ่งลายมังกรโอ่ง คุณรู้จักไอ้อันนี้ไหมครับผมเดี๋ยวผมพามาดูเอ่อเครื่องมือการเกษตร ตัวนี้เป็นผาน ผานสี่นะครับผมผานสี่ ผานสี่จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับผานสี่ เมื่อก่อนเราใช้รถไถเดินตามเรานี่นั่งตอนนี้นั่งละ ตอนนี้เขาพัฒนาเป็นนั่งขับแล้วก็นั่งตากแอร์อยู่ในห้องแอร์เนาะ อันนี้เป็นผานสามนะครับผมผานสามจะไว้เอ่อเรียกว่า บุกบุกเบิกอะประมาณนั้นนะเป็นหินแข็งๆอันนี้เป็นสโมสรโรตารี่นะครับผมโอ้ไม่ใช่ครับผมแต่เขาเรียกว่าโรตารี่ทำไมเขาเรียกโรตารี่ก็ไม่รู้ สโมสรโรตารี่กับสโมสรไลออนถ้าพวกคุณรู้จักเนาะอันนี้จะเป็นใบซึ่งเอาไว้ปั่นเนาะ ปั่นก็เมื่อก่อนสองร้อยห้าสิบมั้งปั่นต่อไร่เนาะเบ็ดเสร็จถ้าไถด้วยปั่นด้วย ไถ ประมาณหกถึงเจ็ดร้อยบาทครับผมแต่อย่าไปฝันหวานนะครับว่าเออ มันจะได้ดั่งใจเพราะว่าโดยส่วนมากจะเป็น เป็น เงินเชื่อมากกว่านะครับผมว่าถ้าถ้าก็เรียกอะไรลงทุนในครั้งแรกเขาถ้าไปปั่นหรือว่าทำงานให้กับ เอ่อชาวนาหรือว่าชาวไร่เขาก็จะเป็นเงินเขาเรียกอะไรเครดิตแล้วก็เครดิตก่อนว่าจะจ่ายเมื่อไหร่แต่พอได้ข้าวได้ข้าวมาแล้วเขาก็จะไม่ยอมจ่ายกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นเครื่องมืออุปกรณ์หรือถ้าเราจะวางแผนมาอยู่ ต่างจังหวัดนะครับผมหรือว่ามาทำงานเกษตรด้วยตัวเองผมแนะนำเลยตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็น ดี ซี หกสิบ อันนี้ออกมากี่ปีแล้วน่าจะเลยสิบปีแล้วแต่แก เอ่อลุงแดงกับพี่แสนแกเป็น เป็นช่างนะเมียเป็น พี่แสนนี่เป็นพี่สาวผมเมียเป็นเอ่อนักขายเนาะนักการตลาดนั่นเองเนาะก็คือขายของเกษตรทุกอย่างที่ หามาได้ขายรายวัน ขายรายปีขายรายเดือนนะครับผมก็อันนี้เอาไว้รับจ้างน่าจะไร่ละหกร้อย ไว้เกี่ยวนะครับ หกร้อย ประมาณหกร้อยบาทนะครับผมก็ มันใช้มานานแล้วล่ะแกซ่อม track นี่น่าจะเปลี่ยนมาประมาณสิบรอบเลยมั้ง track ก็คือเนี่ยตัวนี้ครับ track ด้านล่าง track ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ เอ่อยุคเก่านะครับเป็นแบบยุคเก่าก็คือรองกระสอบก็ต้องมีคนรองกระสอบแล้วก็ถีบลงถีบลงก็คือสามถึงสี่กระสอบก็ถีบลงถีบลง ก่อนที่จะเป็นรุ่นนี้นะเราใช้เป็นตัวเล็กมาก่อนในตัวเล็กสมัยก่อนมันจะเป็นตัวเล็กซึ่งเกี่ยวแล้วก็ไม่ได้มีตู้ตู้นวดอย่างนี้เป็นตู้แบบปั่น แล้วก็คายฟางออกเลยคายฟางออกเลยแต่ตัวนี้ก็คายเหมือนกันแต่คนละอย่างนั่นเอง เนาะตัวนี้ก็เป็นล้านเหมือนกันครับผมก็สมัยก่อนสมัยนี้ก็ เป็นแบบอุ้มกันหมดแล้วล่ะพวกเออเขาไม่ใช้ บางบางพื้นที่ก็บางพื้นที่ที่นาเล็กก็ก็ใช้คูโบต้าเป็นคูโบต้าซะส่วนใหญ่บางที่เป็นเอ่อภาคกลางเขาก็ใช้พวกเอ่อไอ้หนุ่มไวไฟหรือว่า ตัวอื่นๆเกษตรพัฒนาไปครับผมแต่ตัวนี้เป็นตัวเล็กก็คือมันเหมาะสมกับพื้นที่ พื้นที่หมายถึงพื้นที่บ้านเราหมายถึงอีสานนะครับผมอีสานคันนามจะเยอะแล้วแปลงมันจะเล็กๆพื้นนามันจะไม่เรียบไงเราทำแปลงใหญ่ไม่ได้เพราะว่ามัน เก็บ กักน้ำไม่ได้เนาะอันนี้จะเป็นนั่งขับยุคใหม่ๆมันจะเป็นห้องแอร์หมดแล้วครับผมเนาะของรุ่นใหม่ๆแต่ผมว่ารุ่นนี้มันโอเคนะโอเคสำหรับ สำหรับคนที่เคยผ่านร้อนผ่านหนาวมา เรียกอะไรผ่านร้อนผ่านหนาวมากับช่างเอาเพราะช่างมันรู้ว่าเออสิ่งตัวนั้นเสียตัวนี้เสียเราก็จะไม่สิ้นเปลืองค่า maintenance หรือค่าซ่อมบำรุงเท่าไหร่เพราะเรา รู้แล้วไงว่า มันต้องซ่อมตรงไหนบ้างมันเสียโอกาสโอกาสเสียตัวไหนบ้างเสียงก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กก็สามารถรู้ได้เนาะ อุปกรณ์ทางด้านการเกษตรโอ้โหเยอะแยะมากมายนี่เป็นเอ่อนั่นแหละ ก็เป็นทั้งช่างเป็นทั้งพลขับเนาะมีปั๊มลม อีกตัวต่อไปก็ตัวนี้ตัวนี้ครับผมตัวเอ่อ อันนี้ตัวเป็นยิงข้าวตัวยิงข้าวก็คือตัวพ่นข้าวนั่นเองนะแล้วก็ตัว พ่นยาเนาะ เยอะแยะมากมายเลยก็ช่างเนาะ แต่ที่ขาดไม่ได้ก็คือตัวนี้หกล้อบรรทุก อ๋อเอาไว้บรรทุกตัว ดี ซี หกสิบ นี่แหละครับผมแล้วก็เอาไว้ บรรทุกสินค้าด้านเกษตร นี่ครับผม ตัวนี้ ถ้าใครยังจำได้นะถ้าใคร train มาหนักๆก็จะรู้ว่าอ๋อตัวนี้เป็น side hustle side hustle ก็คือพ่วงข้างนั่นเองครับผมพ่วงข้างที่เราทำงานไปด้วยแล้วก็หาเงิน จากเอ่อช่องสองช่องสามไปด้วยก็คือพ่วงข้างนั่นเองก็แต่ไม่ให้งานประจำเสียพ่วงข้างเขาเอาไปเปรียบเทียบกับเอ่อการตลาดหรือเออใครๆพูดถึงเรื่อง เอ เทน พูดถึงกันบ่อยๆว่า side hustle เนาะ ก็ เดี๋ยวพาไปดูตัวนี้ตัวนี้เป็นรุ่นเก่านะครับผม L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  สี่ห้า นะครับผมตัวนี้ก็ใช้กันมานานแล้วพังกันมาบ่อยแต่ด้วยความเป็นช่างของ ที่บ้านก็สามารถที่จะ ซ่อมหรือว่าไม่ให้คือง่ายๆไม่ต้องให้เรียกช่างไม่ได้กินเงินว่างั้นเถอะเนาะจ้ะก็มีอุปกรณ์ทุกอย่าง อันนี้แทร็กเก่านะครับผมถ้าใครอยากซื้อก็ติดต่อมาได้นะครับผมผมของ ดี ซี หกสิบ นะครับผมเป็นแทร็กของ รถเกี่ยวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเล็กครับผมตัวเล็กก็คูโบต้าที่นี่จะนิยมคูโบต้ามากเลยครับคูโบต้ากับอิซูซุเนาะใช่ ก็ตัวเล็กเอาไว้สูบน้ำเข้านาหรือว่า นั่นแหละใช้ทำอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะเราเดินตามมันจน ทั้งวันทั้งคืนตัวนี้ น้ำตาจีไหล โอเคครับผมแค่นี้ก่อนนะครับผมก็รีวิวให้ฟังคร่าวๆว่าที่บ้านทำอะไรกันบ้างเนาะก็อาจจะเห็นไม่ได้ชัดเพราะว่าไม่ใช่เอ่อ นั่นแหละไม่ใช่โปรกล้องไม่ดีนะไปโทษกล้องเองนะครับจริงๆแล้วมันจัดมุมแสงมุมกล้องได้นะครับผมก็ ฝากไว้ครับผมถ้าใครอยากที่อยากกลับมาอยู่บ้านอุปกรณ์ต้องพร้อมความรู้ต้องพร้อม การเงินต้องพร้อมแต่สิ่งหนึ่งอย่ารอให้พร้อมแล้วค่อยลงมือทำนะครับผม ทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมขอบคุณครับผมฝากกด ติดตามเขมรเรย์ด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับอ่าครับผมช่วงบ่ายเดี๋ยวกลับกรุงเทพแล้ววันนี้บ๊ายบายครับ